ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะครับ วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันเสาร์ที่ 25 กันยายน พศ 2564 นั่นเองก็ ฝนตกนะครับ วันนี้คาดว่าพายุจะเข้าจังหวัดบุรีรัมย์ทั้งวัน แล้วก็วันพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์นะตอนช่วงเช้าพี่ต่ายน่าจะพาพี่ต้อมไปธุระที่เมืองคงก่อน แล้วก็ช่วงบ่ายถ้าเสร็จ เดี๋ยวมาโชว์เครื่องสูบน้ำตัวใหม่ <laughs> มันคือน้ำมันจะล้นจากสระแล้วไง แล้วทีนี้มันก็ต้องรีบดูดออกไปใช่ไหมปั๊มไฟฟ้าที่เราใช้มันก็ดูดไม่ทัน พี่ต่ายก็เลยไปซื้อมาเครื่องของ Honda มั้ง 8,000 ก็ต้องใช้สิทธิ์แล้วยกเก็บไม่งั้นเดี๋ยวกลัวหาย ก็ 8,000 ก็มันผ่อน 0% ไม่เห็นได้เลย มันก็ต้องรูดเต็มไปแล้วก็ทยอยจ่ายเอา <laughs> แต่มันก็ต้องซื้ออ่ะก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเห็นว่าทาง ท่านรปภ.ทองจันทร์แจ้งว่าเอ้ยคุณต่ายเดี๋ยวมีรถมาลงนะ5คันก็เดี๋ยวไปดูคุณต่ายไปดูไหมว่ามันมีรุ่นไหนบ้างเผื่อจะได้เอามาจอดโชว์ข้างหน้าก็ไปเดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูว่ามีรุ่นไหนกันบ้าง แต่ว่าก่อนจะไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านหน้าโชว์รูมนะครับ แล้วก็ดูว่า มีรถกี่คันด้านหน้าโชว์รูมไป อันนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าโชว์รูมนะครับ ตอนเช้าตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก 6:40 นั่นเองก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะเอารถมาจัดโชว์ตรงนี้สัก 1-2 คันนะครับ แล้วก็จะได้ตรงโน้นอีกคันหนึ่งก็จะเป็น 3 คัน โดยรุ่นรถนะครับที่มาจอดโชว์นะเผื่อใครอยากดูรุ่นไหน คันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab 1.9 เกรด LDA ราคาคันนี้อยู่ที่ 688,000 บาทเป็นสีขาวนะครับ รุ่นนี้จะมีทั้งหมดอยู่ 3 สี ขาวดำบรอนเงินนั่นเอง แล้วก็เจ้าคันที่จอดอยู่ด้านล่างนะครับ น้องจะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander 1.9 เกรด LDA คันนี้ราคาอยู่ 730,000 บาทนะครับ 730,000 บาท น้องจะมีให้เลือกทั้งหมดอยู่ 5 สีด้วยกัน ได้แก่สีขาวนะครับ สีเทา สีส้ม สีบรอนซ์สีดำนั่นเองก็จะเป็นแบบนี้เลยอ่ะเผื่อใครอยากดูก็แจ้งมา ส่วนเจ้าคันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด ZP สีบรอนเงินนะครับ ไม่ทราบว่ามี FC ท่านใดอยากดูไหมรุ่นนี้ราคาเงินสดอยู่ 960,000 เอ้ยไม่โทษที่ 955,000 บาทนี่ก็จะเป็นแบบนี้ข้างหน้าฝนมันตกไง เดี๋ยวพี่ต่ายไปเดี๋ยวไม้มันเปียกนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากดู ZP สีบรอนเงินก็ให้แจ้งมาเดี๋ยวพี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูเนาะ ตัดมาอีก1คันนะครับ ก็จะเป็นเจ้าคันนี้แต่งเสร็จแล้วแหละ น้องแต่งเสร็จแล้วก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab 1.9 เกรด S นั่นเองก็มีให้เลือกทั้งหมดอยู่ZP เมื่อกี้ก็มี 5 สีเหมือนกันนะ ขาว ดำ ขาวมุกนะดำบรอนเงินเทาส้ม แล้วก็เจ้าตัว Space Cab 1.9 เกรด S คันนี้ก็จะมีให้เลือกอยู่ 2 สีด้วยกันเอารุ่นนี้เลยนะ ก็คืออยู่ 65,000 บาทเป็นสีขาว แล้วก็ 612,000 บาท ก็จะเป็นสีที่เราเห็นเลยนะครับ ขายดีมากๆ ใครอยากดูก็แจ้งมานะครับ ส่วนคันนู้นเป็นรถของพี่ไก่เขา <laughs> อ่ะเดี๋ยว ไปดูด้านหลังกันรถที่มาลงใหม่ แล้วก็ FC ท่านใดจะดูรุ่นไหนก็แจ้งมาด้วยคอมเมนต์มา ก็อันนี้ก็จะเป็นบริเวณภาย ในของด้านหลังนะครับ ที่เป็นที่จอดรถใหม่ไว้ให้ลูกค้าดู แล้วก็โดยปกติแล้วรถที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ต่ายจะเอาไปโชว์ด้านหน้านะครับ เลือกเป็นบางคันไปคันไหนไปไม่ได้ก็จะจอดไว้ตรงนี้นะ คันนี้คันแรกที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว NMR 130 ของพี่วุฒินันท์คันนี้มาพร้อมกับเจ้าตัวตู้ทึบนะครับนี่ก็น้องจะมีหมวกมาให้ด้วยใครอยากดูคันนี้ก็แจ้งมาเดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายให้ดู แล้วก็ที่ลงเมื่อวาน 5 คันนะครับ ก็จะเป็นคันนี้ก็จะเป็นของน้องปิยนัทนั่นเองเป็น FC ของพี่ต่ายที่อยู่อำเภอเมืองนี่แหละ เป็นเจ้าตัว Cab 4 1.9 เกรด S นะครับ คันนี้ราคา 686,000 บาทนะ มีให้เลือกทั้งหมดก็ 2 สีก็คือ สีขาวกับสีบรอนซ์สีบรอนซ์ก็จะเหมือนกับสีที่จอดอยู่ด้านข้างนั่นเองนะครับ 686,000 บาทนะ ใครอยากดูแจ้งมา ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ น้องจะเป็นเจ้าตัว Space Cab 1.9 เกรด LDA นะครับ คันนี้ราคา 688,000 บาท ถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินก็อยู่ 695,000 บาท นี่ ก็ตัว LDA มีให้เลือก 3 สีนะครับ ก็จะมีสี ดำ สีบรอนซ์เงิน สีขาวนั่นเอง สีขาวก็จะจอดอยู่ด้านหน้านะครับ อันนี้ก็น่าจะมาจากต่างสาขาไหม วันนี้พี่ต่ายก็จะมีนั่นคันหนึ่งนะ มีไปรับรถด่วนที่ต่างสาขาคันหนึ่งเมื่อวานมี FC โอนจองมาทั้งหมด 3 คันนะครับ มีรถด่วน 1 คัน แล้วก็ V-Cross M ว่างเฉยเลยนะไอตัว 4x4 1,164,000 น่ะ ก็เดี๋ยวรอรถมาก็ลูกค้าก็รับรถเลยเช่นเดียวกันนะครับโอ้ขอบคุณ FC ทั้ง 3 ท่านเมื่อวานนะครับ จองสะบันทันแหลกเดี๋ยวต้องเขียนใบจองให้ลูกค้าวันนี้นะ <laughs> แต่รถกันล็อกกับสต็อกไว้หมดแล้วแหละอ่ะคันนี้นะครับก็เดี๋ยวเอาขึ้นไปโชว์ดีกว่า จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด ZP สีขาวมุกนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 962,000 บาท ถ้าใครอยากดูคันนี้ก็บอกพี่ต่ายมานะครับ มีให้เลือกทั้งหมดอยู่ 5 สีอย่างที่พี่ต่ายแจ้งไปด้านหน้านะครับ เป็นรุ่นเดียวกับเจ้าบรอนเงินข้างหน้านะ คันนี้จะเป็นสีดำเป็น Cab 4 1.9 เป็น Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z นะครับ ก็ดูได้จากเจ้าตัวล้อแม็กซ์ของเขา แล้วก็ไฟตัดหมอกไฟหน้านะ ก็ดูบอกว่าเป็นตัว Z นั่นเองเพราะมันจะไม่เหมือน ZP ไงล้อแม็กจะต่างกันเห็นไหม ตัวแม็ก ZP เขาจะปัดเงาตัวเกรด Z เขาจะ เป็นสีเทาดำนั่นเอง แต่ว่าเราก็ต้องมาลุ้นว่าน้องเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ธรรมดา JCMH ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ราคาจะอยู่ที่ 882,000 บาท ไม่เวลามันเดินมาเราก็ต้องระวังกระแทกพวกรถที่อยู่ด้านหลังไง882,000 บาท คันนี้เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันสิ อยากดูคันไหนแจ้งมาเดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายให้ดูนะครับก็มี FC เซลมาเป็นช่องรถช่องเดียวนะที่ ถ่ายเกี่ยวกับรถแล้วมันก็ถ่ายยี่ห้อเดียว <laughs> ก็ต้องถ่ายยี่ห้อเดียวนี่แหละ <laughs> ขายอีซูซุถ่ายยี่ห้ออื่นมันก็แปลกๆคันนี้เป็น Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z เหมือนกันแต่ว่าเป็นสีเทานะครับคันนี้หรือว่าเป็นสีเงิน Cermet นั่นแหละก็ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็อยู่ 882,000 ถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัติก็อยู่ 917,000 นะครับมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ multi-reflector แล้วก็ไม่ใช่ multi-reflector มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by LED แล้วก็กระจังหน้า 2 ชั้นแบบโครเมียมหล่อๆแบบนี้เลยอันนี้เป็นรถใหม่แกะกล่องเลยนะยังไม่ได้แกะเลยยังไม่ได้แกะเลย โอ้1992เลยเครื่องสวยมากครับ เป็นเกียร์ธรรมดาเหมือนกัน นะครับคันนู้นก็จะเป็นของ FC พี่ต่ายเองนะครับก็จะเป็น FC จาก บ้านใหม่ชัยพจน์ไหมเจ้าคัน Cab 4 1.9 X Series คันนี้เดี๋ยวลูกค้ามาจ่ายเงินวันจันทร์นะครับแล้วก็จะรับวันพฤหัสนั่นเอง X Series คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 814,000 บาทนะก็ตัวนี้ขายดีนะครับเพราะว่าน้องจะมาพร้อมกับชุดแต่งหล่อๆแบบนี้เลย Max นะครับแตกต่างจากรุ่นอื่นชุดสเกิร์ตติดตั้งมาให้จากโรงงานนะแต่เราไปซื้อใหม่เองโอ้ก็หลายบาทนะชุดสเกิร์ตอย่างเดียวก็ 65,000 แล้วไหมที่พี่ต่ายเคยเช็คยังไม่รวมกระจังหน้าสีดำเงาแบบนี้นะแล้วก็ยังไม่รวมโลโก้อีซูซุนี่ ตัวสติกเกอร์ตัวนี้เราสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับถ้ารุ่นอื่นอยากติดนะคันนี้ก็จะเป็นของ FC พี่ต่ายเหมือนกันนะครับก็จะอยู่ที่ลำทะเมนชัยแต่ว่าเดี๋ยวเอารถไปส่งที่โลตัส แยกหัวทะเลโคราช จะไปส่งวันที่1นะครับเดี๋ยวให้น้องโอนเงินมาก่อนเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander 1.9 เกรด LDA 7 ราคาอยู่ที่ 730,000 บาท โอ้อากาศดีมากนะครับวันอาทิตย์นะพูดตรงๆนะวันนี้อยากไปปั๊มเครื่องสูบน้ำไว้แล้วก็ กินเบียร์รอเนาะระหว่างที่สูบน้ำ <laughs> อ่ะเจ้าสปาร์คนะครับนานๆทีเราจะเห็นเข้ามาแต่ว่าช่องพี่ต่ายก็มีให้ดูแน่นอนคือช่องคนอื่นอาจจะถ่ายตัวท็อปแต่ของพี่ต่ายยันตั้งแต่กระบะหัวเก๋งเจสซี6ล้อ10ล้อคือถ่ายให้หมดเลยนะครับรถอะไรแปลกๆที่เกี่ยวกับอีซูซุเราไม่เคยเห็นก็จะถ่ายให้คันนี้นะครับราคาเงินสดของน้องจะอยู่ที่ 572,000 บาทเอ้ยไม่ใช่ 572,000 สิ 542,000 นะตัวนี้ เพราะว่าน้องเป็นกระจกมือหมุนนะครับดูจากหน้าของน้องเป็นสีดำเดี๋ยวพี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าเผื่อมี FC ท่านใดอยากได้เจ้าสปาร์คคันนี้ก็จะมีให้เลือกเฉพาะเครื่อง 1.9 แล้วก็ เกียร์พี่ต่ายลืมว่าเจ้าตัวนี้มันมีเกียร์ออโต้ให้เลือกไหม จำไม่ผิด อ่ะเดี๋ยวไปดูข้อมูลให้ลืมไม่ค่อยได้ขายสักทีปกติขายแต่ตัวไฟฟ้าไงก็หน้าของน้องก็จะดำแบบนี้แหละนะหน้าน้องดำแต่ว่าใจน้องไม่ดำนะครับส่วนสีก็มีสีขาวรุ่นนี้มีสีเทาให้เลือกนะแปลกนะครับก็จะมีสีขาวสีบรอนซ์สีเทา3สี อ่ะทีนี้มาดูอีกเจ้าตัวโอ้คันนี้สงสัยเพิ่งลงนะครับนี่ จริงๆนี่ ดูอะดูน้องนี่ แสดงเทรลเลอร์เพิ่งมาลงจริงๆด้วยคันนี้เพราะว่าน้องเปียกฝนมาเลย พี่ต่ายมาถามว่าช้าไหมก็ไม่ช้านะมาถึง6โมงมาถ่ายไม่ทันน่าจะมาลงมันสักตี 5นะครับคันนี้จะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander 1.9 มาดูว่าเป็น LDA หรือ Z กันนะครับ อ่ะทายซิเป็น LDA หรือ Z ตัวนี้เป็น LDA นะครับเราสังเกตได้จากเจ้าตัวเบ้าไฟตัดหมอกของเจ้าตัวเกรด LDA เนี่ยของน้องจะเต็มๆแบบนี้ แต่ว่าถ้าจุดตัว Z นะครับน้องก็จะแบบนี้ก็คือเจ้าตัว LDA มันจะเป็นวงกลมเลยแต่ว่าถ้าตัว Z เนาะที่เป็นหลอด LED นะครับก็ จะ ครึ่งนึงอ่ะหายไปครึ่งนึงอ่ะมันก็จะเล็กกว่าก็คันนี้จะเป็นเจ้าตัวรถเทสนะครับที่ใช้งานจริงๆหาลูกค้าจริงๆก็พี่ต่ายมีจองด่วนอยู่ต่างสาขาเดี๋ยวจะไปเอาวันนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดู ไปคันนี้กันต่อเจ้าตัว LDA คันนี้ราคาจะอยู่ 723,000 บาทนะครับพูดไปพูดมาน้องก็จะชนกับเจ้าตัว Speed X Series ซึ่งเป็นแคป Highlander LDA ทั้งสี Metallic แล้วก็สีขาวราคาจะชนกับเจ้าตัว Speed ทั้งคู่นะครับ 723,000 กับ 730,000 บาทใครอยากดูคันนี้ก็แจ้งพี่ต่ายมาเดี๋ยวพี่ต่ายเอาลงให้ดู คันนี้อ่ะไม่ต้องบอกละคันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander 1.9 เกรด LDA เช่นเดียวกัน 730,000 นะครับตัวนี้ฝั่งขวาสีขาว 723,000 รอๆครับน้องก็ไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by LED ไฟ Daylight มีมาให้ถึงน้องบอกว่าเฮ้ยตัว LDA มันเป็นตัวรองท็อปเอาจริงน้องก็ไม่ลองนะเพราะว่าไฟหน้าก็เหมือนพวกตัว Z ที่เป็นตัวท็อปเลยกระจังหน้าน้องก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมเงาๆแบบนี้เลย รอนะครับเอาไปแต่งเนี่ยรอมากๆเลยแล้วก็ถ้าพี่ต่ายไม่ได้ตอบคอมเมนต์ท่านใดอันนี้ก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าไม่อยากตอบนะคือเราจำได้ว่าเฮ้ยคอมเมนต์เนี้ยเราตอบไปแล้วปกติของพี่ต่ายเนี่ยคอมเมนต์เนี่ยเคลียร์หมดภายในวันเดียวเลยนะครับก็คือไม่มีหรอกมาค้าง2วันอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาดูเหมือนเขาอัพ ไอตัวโปรแกรมใหม่อ่ะเหมือนอัปเดตไอตัวแอปมันใหม่อ่ะพอมาขึ้นเอาเฮ้ยไม่มีคอมเมนต์ไหนที่ตอบเลยโอ้เป็นเดือนก็มีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่ต่ายจะมานั่งดูทุกวันนะทั้งเพจทั้งช่องทั้งอะไรเงี้ยไล่ตอบคอมเมนต์ลูกค้า จริงๆมันจึงเป็นที่มาของช่องหัวล้านที่ขายดีนะ <laughs> ขยันตอบไงเลยขายดีอ่ะตอบผิดตอบถูกก็ตอบนะครับ อ่ะก็อันนี้ก็จะเป็นจำนวนรถทั้งหมดที่มีอยู่ตอนนี้ก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปออกใบจองให้ลูกค้า3คัน แล้วก็ไปเอารถเจ้าคันส้มอ่ะแซดส้มคันหนึ่งอ่ะที่อยู่ต่างสาขาเอามาแต่งรอลูกค้าเพื่อที่ลูกค้าจะรับวันจันทร์เนาะก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ